การศึกษาก่อนปฐมศึกษา และการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยมีความสำคัญมาก ในการพัฒนาทรัพยากรคนของประเทศเป็นการศึกษาเพื่อปวงชนตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นำผลการศึกษาวิจัยของนักวิชาการที่มีชื่อเสียงหลายท่าน นำมาบูรณาการสมองครบส่วนพหุปัญญา แปด ด้านประยุกต์ความรู้เรื่องสมองสู่ห้องเรียนได้ผลการวิจัยของนักวิชาการที่น่าเชื่อถือทำให้องค์การสหประชาชาติยูเนสโก และทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทย ปฏิรูปการศึกษาปฐมวัยจัดให้เป็นการศึกษาเพื่อปวงชน เพื่อพัฒนาสมอง เพื่อความเสมอภาคความยุติธรรม และการพัฒนาทรัพยากรคนของประเทศกลุ่มการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ จึงปฏิรูปจัดกิจกรรมกระตุ้นสมองครบส่วนอย่างสมดุลเป็นโครงการอนุบาลด้านคุณภาพควบคู่กับด้านปริมาณโดยสาธิตทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันเห็นว่าวิดีโอชุดขอให้หนูคิดเองเป็นประโยชน์แก่ครูผู้สอนระดับอนุบาล จึงได้ขออนุญาตกระทรวงศึกษาธิการนำวิดีโอชุดขอให้หนูคิดเอง เผยแพร่สาธารณะผ่านช่อง YouTube นงเยาว์ แข่งเพ็ญแขโดยแบ่งออกเป็น อี พี หนึ่งถึงยี่สิบแปด